งไปหมด พี่เพนสวัสดีค่ะจาก ศิลล่าเนาะ ศิลล่านี่ไปไหนมาก็ไม่รู้ ฝ่ายท่านรองอะไปโน่นแล้วแหละไอ้ท่านรองว่าไอ้ ทนาย น้องชาย เพราะไอ้ก็ไม่ได้ ยังไม่ได้คอมเมนต์น้องชายนะเห็นน้องชายมาคอมเมนต์อยู่เหมือนกันถ้าตกใจไอ้เพลงที่ไอ้เปิดเนาะ ไม่รู้ไม่รู้อะรู้หรือไม่รู้ไม่รู้แต่ในเพลงนั้นคือรู้หมดใครไปไหนทำอะไรเนาะ เริ่มต้นบอกไม่รู้อ้าวสรุปแล้วรู้หรือไม่รู้อะแต่เป็นเป็น เพลงโนราเนาะเพลงทางใต้เนาะ ไอ้ก็ใส่ใส่ช็อตไปงั้นเนี่ย ก็จะมีภาพเนาะ ไปตลาดอ้ายตอนนี้ขึ้นรถแล้วแต่ยังไม่ถึงบ้าน <laughs> อีกอีกเจ็ดนาทีจะถึงบ้านไหม ฮะ อีกเจ็ดนาทีจะถึงบ้านไหมนี่ ไอ้ยาวไปสองชั่วโมงอะไลฟ์สองชั่วโมงมันมีอะไรเกิดขึ้นแต่ความจริงมันไม่ได้หรอก <laughs> ที่ที่ไม่ได้อะไรรู้อ่ะ ไลฟ์มั่งหยุดมั่ง ชั่วโมงมันลดลงมาร้อยนะ ไอ้ไอ้ก็จะดึงชั่วโมงไอ้ขึ้น <laughs> แต่ความจริงแต่เลขาบอกไม่เกี่ยวหรอกชั่วโมงลดก็ ชั่วโมงลดแต่เหรียญขึ้น แต่ไอ้ก็จะเอาชั่วโมงขึ้นนี่ <laughs> ไม่เอาแต่เหรียญอีก สามนาทีค่ะถึงบ้าน ไอ้อีกหกนาทีลง <laughs> เหลือ เหลืออีกสามเลิฟ ไป ทนาย เป้าสาวอยู่นั่น <laughs> ไม่ยิงเป้าสาวอยู่เหรอ ถึงว่าข้าวปลาไม่กินเนี่ยถึงบ้านจะได้อีกสองไลค์ <laughs> ไอ้คอยสิล่ากัน <laughs> ไม่ใช่กับไก่เคียงเลยว่าอีกสองไลค์อะ <laughs> เพราะว่า พี่ พี่หญิงกลางเนาะก็ขึ้น StreamYard เนาะสามชั่วโมง สามชั่วโมงแต่เขาไม่เปิดสร้างรายได้ แต่ไอ้ดูยอดวิวเมื่อวานนี้ได้ร้อยกว่าวิวเนาะ แต่ว่าไอ้นะคงไม่ไม่ได้หรอกเพราะว่า <laughs> ดู ดูก็ง่ายเลย หกดวงตาไปไม่ถึงสิบอะ หาว่าภาพวัยรุ่นเกินอย่างนี้ ถึงบ้านจะได้สองเลิฟอ่ะลุ้นลุ้นสิทธิ์ล่า อีก อีก <laughs> ถ้าเป็นสมัยสิบชั่วโมงเนาะต้นห้องก็บอกอยู่นิ่งๆอย่าดุกดิก สามชั่วโมงก็สามชั่วโมงไปเลยโดนไอ้แม่ปูเนาะ แม่ปู ท่านเลขา ท่านรอง <laughs> ต้นห้อง น้องชายบังคับให้คืนในไอ้โมเนี่ยแบตหมดแล้วไปนะคะโอเคจ้า <laughs> ให้เฝ้าให้เฝ้าแบตหมดไปเป็นคนๆไปเลยอ่ะ <laughs> เลเลขาก็จะรอว่าจะจะเปลี่ยนตำแหน่งชายใหญ่เลยเด้อวะ ไลมาราธอนสามชั่วโมงแล้วไอ้สามชั่วโมงว่าสองชั่วโมงช่วงนั้นไอ้โดนบังคับนะดุกดิกก็ไม่ได้ ดูนาฬิกาก็ไม่ได้ ถึงหรือยังถึงหรือยังหลอกพี่ไอ้ว่าไปซื้อได้เชื่อใจไม่ได้นะคะพี่วี นี่แหละ น้องถึงไม่อยากคุยด้วย คนลื่นคนไหล <laughs> เขาบอกไอ้ก็จะออกไปซื้อได้นะ <laughs> เอา เขาไปซื้อเขาก็ได้แล้วเนาะตรงนั้นน่ะเนาะอยู่ก็ไอ้จะได้อะไรอะ <laughs> น้องเคยอยู่แล้วห้าชั่วโมง ฮะ ไอ้ไม่เคยไลฟ์ถึงห้าชั่วโมงทุกที <laughs> มีแต่ติดล่าแหละตั้งเงียบ ปล่อยให้อ้ายคุยก็อเจ้าปล่อยให้อ้ายคุยก็ท่านรองคุย <laughs> ก๊อกคุยแก๊ก คุย เรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะเอามาคุยกัน ภาพวัยรุ่นเขาก็ไม่ดูอีกนะภาพป๋าเขาก็ไม่ดู